สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสยามฟรีสไตล์ค่ะ รายการนี้มีดีกว่าพาเที่ยวอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะนิวพาคุณผู้ชมนะคะ มาอยู่กันที่จังหวัดชลบุรีค่ะ ที่พัทยานั่นเองเป็นเมืองท่องเที่ยวตลอดกาลนะคะ เป็นที่รู้จักไม่ว่าจะเป็นทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศ เกาหลีรัสเซียญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ ต่างๆ มากมายทีเดียวรู้จักกันแน่พัทยา และนอกจากนั้นแล้วนะคะที่นี่ค่ะยังมีสถานที่อีกหนึ่งสถานที่ที่ต้องบอกว่าน่าสนใจแล้วก็น่ามาท่องเที่ยวอย่างแน่นอน นั่นก็คือที่พัทยาดอลฟินเวิลด์แอนด์รีสอร์ทนะคะตอนนี้เรามาอยู่กันที่นี่แล้วค่ะ ที่นี่มีความน่าสนใจในเรื่องของมีการโชว์ของเจ้าโลมาแสนรู้น่ารักน่ารักจากพื้นน้ำผืนน้ำของประเทศไทยกันนั่นเองค่ะ แล้วก็มีความน่าสนใจมากๆเลย นอกจากนั้นยังมีกิจกรรมอื่นๆ รองรับนักท่องเที่ยวมากมาย อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่ามีอะไรบ้างไปดูกันได้เลยค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะก่อนที่เราจะไปถึงนะคะ ความน่าสนใจน่าตื่นเต้นของโชว์โลมานะคะ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในส่วนของภายในอาคารของพัทยาดอลฟินเวิลด์แอนด์รีสอร์ทแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ในการจำหน่ายบัตรต่างๆ เวลาเข้าชมก็ต้องมาซื้อบัตรตรงนี้ก่อน นอกจากนั้นเนี่ยบริเวณนี้เองเนี่ยนะคะยังมีในส่วนของของที่ระลึกร้านขายของที่ระลึกด้านนี้ด้วย ซึ่งก็สามารถที่จะซื้อเป็นของติดไม้ติดมือกลับไปฝากที่บ้านได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมตามมานิดนึงตรงนี้อยากให้เห็นมาก นี่ค่ะตรงนี้เลย จะเป็นในส่วนของบอร์ดกิจกรรมต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโลมาที่เขาถ่ายว่ามีกิจกรรมที่น่าสนใจอะไรบ้างนะคะ การยิงปืน การขับรถ ATV นะคะ แล้วก็ในส่วนของกิจกรรมขี่ม้า นั่งรถม้าต่างๆ ที่นี่ก็มีรองรับนักท่องเที่ยวอย่างมากมายค่ะ บอกอย่างนี้ก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมคะ ไม่เป็นการเสียเวลาคุณผู้ชมไปดูโชว์กันดีกว่าค่ะ ว่าด้านในมีอะไรไปเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะ เรามาถึงกันอยู่ที่บอร์ดแสดงโลมาแล้วค่ะต้องบอกว่าน่าสนใจมากไปดูกันเลยดีกว่าค่ะคุณผู้ชม
It's not hard, not far to reach.
We can hitch a ride to Rockaway Beach. Up on the roof, out on the street, down in the playground, the hot concrete. Pass right, it's too slow. They blast out the disco on the radio. Rock, rock, rock away beach. Rock, rock, rock away beach. Rock, rock, rock away beach. We can hitch a ride to Rockaway Beach. Rock, rock, rock away beach. Rock, rock, rock away beach. Rock, rock, rock away beach. We can hitch a ride to Rockaway Beach. It's not hard, not far to reach. We can hitch a ride to Rockaway Beach. It's not hard, not far to reach. We can hitch a ride to Rockaway Beach. Chewing out the rhythm on my bubble gum. The sun is out and I want some. It's not hard, not far to reach. We can hitch a ride to Rockaway Beach. Up on the roof, out on the street, down in the playground, the hot concrete. Fast, right, it's too slow. The blast of the disco on the radio. Rock, rock, rock away beach. Rock, rock, rock away beach. Rock, rock, rock away beach. We can hitch a ride to Rockaway Beach. Rock, rock, rock away beach. Rock, rock, rock away beach. Rock, rock, rock away beach. We can hitch a ride to
กิจกรรมที่รองรับนักท่องเที่ยวนะคะ นอกจากโชว์แล้วตอนนี้ที่กำลังเป็นที่นิยมมากก็จะเป็นว่ายน้ำกับโลมานะคะ ซึ่งรอบนึงเนี่ยเราจะจำกัดอยู่ที่ 15 คนเท่านั้นนะคะ ก็จะตัวนี้จะบูมมาก แล้วก็จะมีกิจกรรมอื่นๆอีก อย่างเช่นpower fan นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเรา import มาจากประเทศอังกฤษเลย แล้วก็อยู่ที่นี่ที่เดียวแห่งแรกและแห่งเดียวในเมืองไทยนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมปีนหน้าผา มีสวนน้ำ มีATV ก็คือถ้าเกิดมาที่นี่เนี่ย นอกจากดูโชว์แล้วก็จะมีกิจกรรมอื่นๆ รองรับอีกมากมายค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะที่นี่นะคะ กิจกรรมนอกจากที่จะมีโชว์ปลาโลมาที่สนุกสนานแล้วแล้วก็โชว์ความฉลาดของปลาโลมาแล้วที่นี่ค่ะนี่ยังมีการให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถลงไปเล่นน้ำกับโลมาได้ด้วยนะคะ สัมผัสกับชีวิตของโลมาเลยว่าเอ๊ะการฝึกโลมามีสัญญาณมือยังไงนะคะ มีการฝึกแบบไหนบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
จริงๆแล้วนะครับตัวของโลมาอย่างเดียวไม่ใช่ปลาโลมาเป็น โลมาแล้วก็วาฬเลยดีกว่าเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่วิวัฒนาการให้อยู่ในน้ำได้เพราะฉะนั้นจะแตกต่างจากปลาในเรื่องของทั้งเรื่องของ การหายใจลักษณะทางกายภาพการว่ายน้ำต่างๆตัวของ ระบบกลไกข้างในก็แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ในการดูแลสุขภาพโลมาในอควาเรียมเนี่ยก็จะมีในเรื่องของ คุณภาพน้ำอย่างเช่นตรงนี้เราใช้น้ำทะเลจริงๆแล้วก็ เป็นน้ำทะเลที่ไม่ อยู่ห่างจากทะเลเพราะฉะนั้นเราใช้การใช้ลมกรองมาช่วยบำบัดน้ำแล้วก็มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำอย่างสม่ำเสมอก็มีการตรวจเช็คคุณภาพน้ำ อยู่ประจำนะฮะ
ค่ะคุณผู้ชมคะและจุดต่อไปที่เราจะเล่นกันนะคะ คือตรงนี้ค่ะ เขาเรียกว่า power fan นะคะ ต้องมาวัดใจกันหน่อยค่ะว่าความตื่นเต้นเนี่ยมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวนิวขออนุญาตไปแต่งตัวก่อนนะคะ ขั้นแรกต้องใส่อะไรก่อนคะพี่ อันนี้เรียกว่าอะไรคะ
ไม่ใช่ครับออกนอกครับ
อย่างนี้นะคะ โอเค นี่คือเรากำลัง safety นะคะคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวเพราะว่าความปลอดภัยพี่เขาบอกว่า 100% ตกแป๊บเดียว <laughs> เขาบอกอย่างนี้ <laughs> นะคะ แล้วก็ คือทุกคนนะคะก่อนที่จะไม่ว่าจะเป็นการโดดหอหรือว่าเล่นอะไรก็แล้วแต่เวลาอยู่ภาคพื้นเนี่ย โอ๊ย สนุกมัน แต่เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศของความรู้สึกเวลาที่อยู่ข้างบนแล้วเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้หรือเปล่านะคะเชิญเลยค่ะพี่ นะคะ เรา safety เต็มที่นะคะ คือพี่คะ ถ้าเกิดแต่งชุดแล้วถอดไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ
ถอดไม่ได้ครับ
อ้าว
คือต้อง ขึ้นโดดอย่างเดียว
พี่ปีเรากลับ ตอนนี้เรากลับสถานีทันไหมคะ ไม่ทันแล้วนะคะ โอเคค่ะ
ใส่รองเท้าได้ครับ
คุณผู้ชมคะ คือ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับคุณ
มันแบบว่า ไม่รู้ว่าสีหน้าเนี่ยกล้องจะเห็นสีหน้าหรือเปล่า แต่ตอนเนี้ย ใจอะ ลงมาอยู่ที่พื้นแล้ว ต้องบอกงั้นจริงๆ
พอเราขึ้นมาปุ๊บเราต้อง save line ก่อน การลูกค้าตกใจนะครับ
ค่ะ
ครับเดินมาด้านนี้เลยครับ
โอ้ย my god
ขึ้นไปยืนบนนู้นครับ
พี่ปี
มาเลยครับ
พี่หนูไม่กล้าจริงๆ โอ้ยไม่กล้า ไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้า
ฝนจะตกแล้วครับ
ไม่กล้า
ฝนตก
ฝนมาถึงนู้นแล้วนะครับ
พี่หนูกลัวจริงๆเนี่ย
อันนี้ช้าสุด
พี่หนูกลัวจริงๆอ่ะมันหวิวไหมอ่ะ
ก็หวิวหน่อยนึงครับไม่เยอะ
พี่หนูกลัวทำไงอ่ะ
เพราะเขาติดไปแล้วต้องโดดแล้ว
พี่กลัวมากอ่ะ
ต้องโดดแล้วครับ
ต้องโดดแล้วเขาติดแล้ว
ความ
โอ้พี่หนูกลัว
กล้าของเรา
โอ้หนูกลัวจริงๆ
แป๊บนึงนะครับ
โอ้ยพี่แบบสุดๆอ่ะ พี่สุดๆเลยอ่ะ
หนูเดินหน้าหน่อย
ไม่เดิน
หันหลังครับ
พี่
หันหลังครับ
หนูกลัวจริงๆอะเนี่ยไม่ได้โกหกเลยอะพี่
โอเคครับเป็นอย่างนี้เลย
เฮ้ยแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งห้ามไม่มีการผลักอะไรนะคะ
ไม่เป็นไรครับเรารักได้ ไม่ผลักครับ
โอ้โห
พร้อม
พี่กลัวจริง
พร้อมแล้วบอกครับเราจะปลดตรงนี้ให้ แค่กลัวก็จะจับเชือกตรงออกไว้สองข้างเลย
อย่างเงี้ยค่ะ
นั่นแหละครับแล้วก็กรีดให้เต็มที่เลย โดด
My God ถ้าเกิดนิวโดดพี่ปีโดดนะ
โอเคโอเค
ข้ามโกหกสัจจะผู้ชาย
โอเคโอเค
เป็นนะไม่หยบไม่โดดนะ
โอเค
ไม่เอาอะพี่ปีโกหกอะ
อารมณ์เสีย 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 อารมณ์เสียนาโมโหมันนาโมโหผู้ชายอะไร
ของจริงเลยครับ ไม่น่ากลัวนะครับ
พี่ทำใจนานหน่อยได้ไหมพี่จะว่าหนูไหมอะ
ไม่ว่าครับแต่จะตากฝนนะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ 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 ฉันมาทำอะไรที่นี่
เฮีย จำ
No <laughs> แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ครับลงไปก่อน
โอ๊ยไม่อยากมองอะใครต่อใคร
เกิดอะไรขึ้นครับ
เดี๋ยวก่อนยังไม่อยากคุย ปิดกล้อง <laughs> ยังไม่อยากคุย ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เรามาอยู่กันในอีกหนึ่งกิจกรรมของทางพัทยาดอลฟินเวิลด์แอนด์รีสอร์ทเนี่ยนะคะ ก็คือการขับรถ ATV ค่ะ ต้องบอกว่า adventure มากแล้วก็น่าเสี่ยงภัยมากเลย นี่ค่ะคือรถของนิวพี่คะขั้นตอน
ครับ
การขี่นี่มันทำยังไงบ้างอ่ะขึ้นไปคร่อมก่อนใช่ไหมคะ
ก็คือว่า
เปิบ
อันดับแรกคือว่าเราต้องกำเบรกก่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็นี่เป็นสตาร์ทมือครับ นี่เป็นคันเร่งครับ
ค่ะ
มันจะเป็นเกียร์ออโต้คือมีเดินหน้า ตรงนี้มันจะเป็นเกียร์นะครับ
ค่ะ
เดินหน้าก็ถอยหลัง เวลาเราเข้าเกียร์เรากำเบรกคาร์รถหนึ่งครั้งกำไว้นะครับ ดันมาข้างหน้าคือเดินหน้า ถ้าดึงถอยหลังสุดก็เป็นเกียร์ถอย
ค่ะ
เวลารถดับเราเข้าเกียร์ว่างปกติครับ ตอนนี้คือรถอยู่ในเกียร์ว่าง
ค่ะก็คือปล่อยเบรกได้
คือเกียร์พอก็ปล่อยได้ครับ
ปล่อยได้
ถึงจะเข้าเกียร์แล้วก็ปล่อยเบรกได้
อ๋อ
นอกจากว่าเราจะกดคันเร่ง
มันถึงจะไป
ครับผม
โอเคค่ะ
ครับผม
เข้าใจนะคะ <laughs> เข้าใจค่ะเดี๋ยวลองดูค่ะค่อยๆไปอย่างช้าๆนะคะจะได้ปลอดภัยค่ะ โอ้ยคุณผู้ชมคะต้องบอกว่ามันมากนะคะไงต้องขอขอบคุณพี่ๆทีมงานที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่มอบประสบการณ์แบบนี้มันจริงๆขอบคุณมากค่ะขอบคุณทุกคนด้วยค่ะ ตรงนี้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ ต่อไปเราจะไปทำอะไรต่อไปดูได้ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะแล้วเราก็กลับมายืน อยู่ที่นี่อีกหนึ่งครั้งนะคะหลังจากครั้งแรกเนี่ยอาจจะไม่สำเร็จแต่ว่าครั้งนี้เนี่ย อยู่จะพยายามนะเพื่อที่จะได้เทปรายการไปฝากคุณผู้ชมทางบ้าน แล้วก็คุณผู้ชมจะได้กลับมาเที่ยวที่นี่ด้วยเอาละค่ะพี่ safety กันอีกรอบนึงนะคะ
Buddy, you're a boy, make a big noise playing in the street. Gonna be a big man someday. You got
ไม่รู้อะต้องโดดอะบอกแล้ว สัจจะลูกผู้ชาย
in your can all over the place, singing, we will, we will rock you. We will, we will rock you.
แค่
Buddy, you're a young man, hard man, shouting in the street. Gonna take on the world someday. You got blood on your face.
โอเค ผ่านนะ <laughs> ซ้อมกระโดด ซ้อมกระโดดอีกทีนะคะ โอเค เขาบอกให้ก้าวไปเลยก็ต้องแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนไม่รู้จะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าคุณผู้ชม โอ้วันนี้ต้องบอกว่ารายการนี้นะคะ ก็คือทีมงานอยู่เนี่ยมีน้องฝึกงานมาด้วย แล้วก็เราคุยกันแล้วนะคะว่าทั้งน้องฝึกงานทั้งตากล้อง ถ้าเกิดอยู่กระโดดแล้วเขาก็จะกระโดดด้วย อันนี้เป็นพยานค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
อารมณ์เสีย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 นาโมโหมันนาโม โหผู้ชายอะไร
เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เราก็มายืนอยู่บนชั้นบนสุดของ หอโดดแล้วนะคะ
ที่เดิม
ที่เดิม ที่ตอนแรกใจมันร่วงถึงที่พื้นขึ้นมาก็เป็นแบบนั้นอีกแล้ว <laughs> บอกตรงนะคะความรู้สึกตอนนี้มันพูดยากจริงๆค่ะว่าเรารู้สึกแบบไหนกับ ยืนบนยอดของหอแล้วมันสูง13เมตรนะคะคือ13เมตรบางทีมองแล้วมันจะดูแบบเอ้ยไม่สูงมากถ้าเกิดมองจากด้านล่างขึ้นมาแต่ว่าพอขึ้นมายืนข้างบนแล้วเนี่ยต้องบอกจริงๆว่ามันสูงอะค่ะความรู้สึกของเราแล้วก็ใจเนี่ยเต้นแบบตึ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 บเลยค่ะแต่ว่า เพื่อรายการสยามฟรีสไตล์แล้วก็เพื่อคุณผู้ชมทางบ้านค่ะก็เดี๋ยวจะพยายามทำให้ถึงที่สุดนะคะ สุดยอดมาก
กว่า
<laughs> โอ๊ยสุดยอดมากอะคุณผู้ชม มันเหมือนมือไม้ไม่มีแรงอะจริงๆเลยอะ
นี่แสดงว่ากลัวมากเลยเนี่ยต้องฝึกเกาะเสาเลยอ่ะ
สุดยอดอะคุณผู้ชมมันแบบสุดยอดจริงๆแล้วอะ
ผมรู้พี่ทำได้พี่
พี่
ผลักเลยใช่ไหม
อย่านะขอร้อง
นี่ขึ้นมา
สงสารหนูเหอะนะ
ยืนเฉยๆยืนตรงกลาง โอเคยืนตรงนั้นก่อน หันหลัง
อีกแล้วอ่ะกลัวอีกแล้วอ่ะ
ยืนปลายเท้าเสมอด้านนอกยังไม่ปล่อยครับยังไม่
พี่เริ่มจะดันหนูแล้ว
ไม่ได้ดันไม่ได้ดันคือให้
ฉันมาทำอะไรที่นี่
สุดยอดเลยอะพี่หนูกลัว
ปลายเท้าเสมอ
ฉันมา
จริงๆเลยนะ
ด้านนอก
ทำอะไรที่นี่ ที่ที่เธอกับฉันวันนี้เรานัดกัน
รอข้างล่างรอแป๊บนึงนะ
เขาไม่รอแป๊บแล้วครับนานแล้ว
โอ้ย
เดี๋ยวครับ
โอ้ยคุณผู้ชมคะนึกว่าสไปเดอร์แมนค่ะซึ่งท่านี้นะคะต้องบอกว่าเป็นท่ายากเลยจำกัดเฉพาะเจ้าหน้าที่เท่านั้นค่ะนักท่องเที่ยวไม่สามารถทำได้นะคะแล้วก็ที่นี่เนี่ยเป็นท่านี้โชว์ถึงความแสดงถึงความปลอดภัยของเครื่องมือต่างๆว่าปลอดภัย 100% อย่างแน่นอนนะคะแล้วก็ที่นี่มาไม่ต้องกลัวในเรื่องของอันตรายหรือเปล่าเพราะเจ้าหน้าที่ทุกคนพี่ๆทุกคนดูแลอย่างดีแล้วก็ผ่านการฝึกผ่านการอบรมมาอย่างเต็มที่แล้วปลอดภัยแน่นอนค่ะ คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าตอนแรกเราพาคุณผู้ชมไปอยู่กันที่พัทยานะคะ แต่ว่าแดดร่มลมตกแบบนี้ค่ะ เรามาอยู่กันที่บางแสนแล้ว แล้วก็ที่บางแสนนะคะ มีร้านน่ารักน่ารักร้านหนึ่งค่ะนั่นก็คือร้านกินติมดูควายนะคะ ชื่อร้านเนี่ยอาจจะไม่ทราบว่าเป็นร้านอะไร เป็นร้านขายไอศครีมค่ะ แล้วก็ที่นี่นะคะ นอกจากที่จะมีไอศครีมหลากหลายรสที่อร่อยแล้วเนี่ยบรรยากาศนะตามท้องทุ่งเราได้ดูน้องควายเข้ากับบรรยากาศมากน่ารับประทานแล้วก็ไปดูกันเลยว่าน่าสนใจยังไงค่ะไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
คือมันเป็นไอติมชาวบ้านธรรมดาเนาะเพียงแต่ว่าเรามีรสชาติให้เลือกเยอะ แล้วแต่ลูกค้าชอบแล้วก็จะมีจุดขายตรงที่ว่าเราเพิ่มท็อปปิ้งแต่ละวันจะมีประมาณ10หรือ11อย่าง ถ้วยหนึ่งจะเลือกได้3อย่างจุดขายของเราอีกอย่างหนึ่งคือมีควาย ควายตรงนี้คือจะปล่อยเฉพาะวันอาทิตย์นะคะถ้าวันอาทิตย์เนี่ยจะปล่อยประมาณ160ตัว ลูกค้าก็จะมานั่งสบายๆไอติมก็แค่ถ้วยหนึ่ง20 บาท
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะนิวก็ได้ ไอศครีมอร่อยๆเป็นของตัวเองแล้วนะคะ ต้องบอกว่าท็อปปิ้งเนี่ยเยอะมากเลย แล้วก็ที่สำคัญบรรยากาศนะคะ นี่คือบริเวณบรรยากาศของร้าน กินติมดูควายนะคะ นี่มีที่นั่งส่วนตัวน่ารักน่ารักด้วย แล้วก็บรรยากาศเนี่ยต้องบอกว่าอยู่ในท้องทุ่ง รู้สึกว่าสบายใจมากเลยกับการมากินไอศครีมที่นี่นะคะ แล้วก็บรรยากาศแดดร่มลมตกแบบนี้เนี่ยกับไอศครีมอร่อยๆเนี่ยรสชาติไทยๆต้องบอกว่าสุดยอดแล้วค่ะ และที่สำคัญบรรยากาศมองออกไปข้างนอกเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเป็นท้องทุ่งสีเขียว แล้วก็มีน้องควายให้เราดูเพลินๆด้วยเหมาะกับการกินไอศครีมแบบนี้มากเลยค่ะ ขอตัวก่อนนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะแหมทานเพลินจนลืมลารายการเลยนะคะ ตอนนี้ก็หมดเวลาของรายการสยามฟรีสไตล์แล้วค่ะ พบกันใหม่คราวหน้านะคะ นิวจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหน แล้วก็ไปชิมอาหารอร่อยๆที่ไหนติดตามได้กับรายการสยามฟรีสไตล์ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ นิวกับรายการสยามฟรีสไตล์ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ